ณบ้านการ์ตูนแคท
สุขสันต์วันเกิดนะลูก ขอให้ลูกมีแต่ความสุข
ในที่สุดลูกเราก็อายุครบ1 ขวบนะคะคุณ อุ๊ยใครมานะคะ
เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนนะ
สงสัยจะเป็นเพื่อนๆคุณแน่ๆเลยไปเถอะลูกเราไปเตรียมของว่างต้อนรับพวกเขากันเถอะ อะไรเนี่ยเคาะตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะลงมาสักทีเนี่ย
ใจเย็นก่อนนี่การ์ตูนด็อก
เฮ้ยการ์ตูนแคท ฉันเคาะจนมือบวมหมดแล้วไอ้อะไรเนี่ย โอ้ยมือฉัน เฮ้ยเปิดให้มันดีๆหน่อยดิเพื่อน
โอ้โหพวกนายเอาของมาเพียบเลยขอบคุณนะ
แล้วลูกนายอยู่ไหนอะ อ้า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยแคทช่วยด้วยไฟไหม้อ้า
ให้ตายเหอะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฉันมานะเพื่อน
เดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยแคท เฮ้ยแล้วให้พวกเราเข้าไปไม่ได้แล้วเพื่อนเอ้ยอะไรของนายเนี่ย ด็อกซวยแล้วเนอโป้กินเค้กไปแล้วเฮ้ยเนอโป้นายกินได้ไงเนี่ย ก็ฉันหิว เอ้ยฮัทของขวัญนาย ของขวัญก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยรีบไปซื้อมาใหม่เลยก่อนที่ฉันจะจัดการพวกนาย รอฉันด้วยดิ ฉันหิวจังเลยอะ <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูตรงนั้นก่อนนะ ให้ตายเหอะไฟไหม้ได้ยังไงอะ ที่รัก ตรงนี้มันมีควันอะไรก็ไม่รู้
แคทคะ ลูกแม่หนีไปหนีไปนะลูก แม่จ๋าแม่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 
ช่วย ด้วย ช่วยลูกกับ แฟนฉัน ด้วยโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยได้ยินไหมครับมีใครอยู่ตรงนี้ไหมช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
เฮ้ยการ์ตูนแคทนายมานอนทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยฉันว่าเขาได้รับบาดเจ็บนะ เขาจะบาดเจ็บได้ยังไงเขายังเปิดประตูให้เราอยู่เลยเมื่อตะกี้นี้
ช่วยฉันด้วยด็อก มันจับลูกกับเมียฉันไป ลูกฉัน
หมายความว่ายังไงอะฉันไม่เข้าใจ
พระเจ้าช่วยด็อกหันมาดูตรงนี้ดิ
อะไรเราจะให้หันไปดูอะไรฮะแคทจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ขอร้องช่วยหันมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่งถ้านายเห็นนายจะต้องตะลึงกับสิ่งที่ฉันเห็นในตอนนี้ พระเจ้าช่วยนั่นมันตัวบ้าอะไร
ไหนอะตรงไหนอะ
นั่นไงเงยหน้าขึ้นไปดิเพื่อนเห็นไหมอะข้างบนนั่นน่ะ
นั่นมันอะไรเหรอ ฉันว่า มันไม่ธรรมดาแล้ว ควันดำๆพวกนั้นคืออะไร ให้ตายเหอะฉันขอซูมดูหน่อยนะ โอ้โหแม่เจ้า มันมี ปล่องอยู่ตรงนั้นมันพ่นควันออกมาแล้วข้างบนก็มีมือยัวเยี้ยเต็มไปหมด ตัวของมันสูงพอๆกับไซเรนเฮดเลยแต่เอ๊ะเหมือนจะเตี้ยกว่านะ จุดเขียวๆพวกนั้นมันคืออะไรหรือว่ามันจะเป็น เฮดหัวปล่องไฟ แย่แล้วนั่นมันลูกของการ์ตูนแคท ท้องมันค่อยๆโตขึ้นแล้วโอ้แม่เจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย แคทลูกนายลูกนาย ลูกนายโดนกินแล้วฉันขอโทษนะ
เฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยก่อนเนาะ
ขอหนีไปตั้งหลักก่อน
กลับมาก่อนช่วยลูกฉันก่อน โอ้ช่วยลูกฉันด้วย
เดี๋ยวไว้จะกลับมาช่วยนะ ให้ตายเหอะจะช่วยยังไงดีเนี่ย ฉันว่าเราควรจะอยู่ตรงนั้นฉันรู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้
ใช่พวกนายต้องรู้สึกผิดสิเพื่อนฉันเป็นเพื่อนรักพวกนายนะแต่พวกนายกลับทิ้งฉันให้นอนอยู่ตรงนั้นแล้วลูกของฉันก็โดนมันกินด็อกนายนี่มันเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องเลย
นายจะให้ฉันทำยังไงพวกเราไม่มีอาวุธเรามีแต่ขนมเค้กนะเพื่อน
ฉันรู้แล้วพวกนายจะช่วยฉันไหมอะ
ก็ต้องช่วยอยู่แล้วแต่ขอคิดแป๊บหนึ่ง
งั้นพวกนายคิดเสร็จแล้วรีบตามฉันมานะ
เร็วๆสิรีบตามเข้าไปอ้อนายเป็นอะไรนี่ไม่ใช่เวลามาเป็นลมนะเพื่อนอ้อ นั่นมัน อะไรนะไม่ใช่ตัวนั้น ตัวนั้นมันท้องโตแต่ตัวนี้มัน ผอมแห้งโอ้ย อย่าอย่าอย่า อะไรกันเนี่ย
คุณแม่เฮดครับ คือว่า มีอะไรจ้าเจ้าแมวไม่ได้เจอกันนานเลยนะฉันลืมไปแล้วว่ารสชาติของเธอน่ะมันเป็นยังไง น้ำลายฉันมันไหลเลยล่ะ เอ้ยมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมากินผมนะครับผมขอให้คุณช่วย อย่าบอกนะว่าจะให้ฉันสู้กับเจ้าตัวนั้นโอ้ไม่หรอกนะเขาเป็นเพื่อนฉันเขาชื่อว่าเฮดปล่องไฟ นี่เจ้าเฮดปล่องไฟเจ้าไปทำอะไรกับเจ้าแมวฮะ อะไรของเจ้าเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า เจ้าอย่ามายุ่ง
แย่แล้วคุณแม่เฮดเฮ้ยเจ้าตัวนี้มันมีเยอะเกินไป เจ้าตัวนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นเจ้าเฮดหัวปล่องไฟ มันร้ายกาจจริงๆเลยมันกินลูกของฉันเข้าไปฉันจะช่วยยังไงดีเนี่ยลูกพ่อพ่อขอโทษนะพ่อทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้าอยากช่วยลูกของเจ้าก็เข้าไปในท้องฉันสิ เข้าไปทางปล่องนี้เลยพร้อมหรือยังเจ้าแมว
เฮ้ยอะไรเนี่ย อย่านะอย่าอย่า นี่ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ นี่มันในท้องของมันเหรอ ลูกพ่อลูกอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย
พ่อ พ่อจ๋าพ่อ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 
พระเจ้าช่วยลูกยังไม่ตายแล้วแม่ล่ะลูก
หนูไม่รู้
อะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆก็เกิดไฟล่ะ
หนูไม่รู้
ลูกเกาะพ่อไว้นะ โอ๊ย ไม่เป็นไรนะลูกรัก เราปลอดภัยแล้ว แต่ว่า พ่อขอโทษนะลูกพ่อช่วยแม่ของลูกไว้ไม่ได้ สงสัยคงต้องหาแม่ใหม่ให้ลูกแล้ว
แม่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 
เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรฮะแคท นี่ฉันหายแค่แป๊บเดียวนายจะมีแม่ใหม่ให้ลูกเลยเหรอ นั่นมันเสียงของคุณเหรอ
ก็ใช่ด้วยสิมานี่เดี๋ยวนี้ไม่ยอมรับผิดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อน